สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนิสสันอัลเมร่านะครับ ติดตั้งฟิล์มนาโนคาร์บอนเซรามิกนะครับจาก Maxma เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าติดแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้เลือกใช้ฟิล์มรอบคันเป็น บี พี ศูนย์ ห้า นะครับหรือเทียบเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทคโนโลยีนาโนการผลิตรุ่นใหม่นะครับ ที่ให้ความคมชัดเคลียร์ทุกทัศนวิสัยนะครับ ทึบแสงด้วยคาร์บอนลดความร้อนด้วยเซรามิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับด้านนอกลดความร้อนมืดมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ ให้ความเข้มของแสงนี่ ทึบเลยนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะ ว่าด้านใน เป็นยังไงครับทัศนวิสัยเปลี่ยนไหมนะครับ เรามาดูกันนะครับ มีสติกเกอร์เรซินด้วยนะครับ ให้ความคมชัดนะครับ โอเคนะครับมาดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับเห็นไหมฮะด้านประตูจะมีความเข้มมากกว่าเนื่องจากเป็นฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกมืดจริงๆครับมืดสนิทเลยในสว่างแบบนี้นะฮะ มองทางชัดเจนนะครับนี่ฮะให้แสงปรับอัตโนมัติจะได้เห็นอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ ผ่านข้างรอบคันเป็น บี พี ศูนย์ ห้า นะครับ นี่ครับ ให้ว่าความสว่างกระจ่างใสแบบนี้เลยนะครับ ส่วนบานหน้านะครับก็ยังคงใช้เป็น บี พี สองศูนย์ ครับ นี้ เย็นแล้วนะครับ ยำจำตานะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เรามาดูในเรื่องของการลดความร้อนสักหน่อยนะครับว่าตัวนี้สามารถลดความร้อนได้เท่าไหร่นะครับ ดูจากนี่ครับเครื่อง tester ฟิล์มนะครับ แสงส่องผ่าน สี่จุดเก้า นะครับความทึบแสงนะครับ การรังสี ยู วี ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลดความร้อน ไอ อาร์ รวมถึง แปดสิบหกจุดสาม นะครับ ก็ฝากไว้เลยครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ จะติดตั้งฟิล์มนะครับ แนะนำเลยนะครับฟิล์มนาโนคาร์บอนเซรามิกนะครับติดตั้งในรถของท่าน ลดความร้อนสูงๆให้ความคมเข้มแบบนี้รับประกันยาวนานถึงเจ็ดปีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามในช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับใน YouTube และฝาก เพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับคลิปนี้นะลาไปก่อนสวัสดีครับ